ว่าไม่รู้แหละศิลปินลูกทุ่งเนี่ยเราเห็นเยอะแยะในการทำงานหลากหลายมากขึ้น
อ๋อ เออ
คนนี้มีบทบาทหนึ่งที่ฉันยังไม่เห็น
อะไร
ละคร
โอ้โห
เออ
ฉันจะเอาจริงๆอะตึกแกรมมี่ตอนนี้ฉันเห็นไปเล่นละครกันทั้งตึกแล้วเนี่ย
ใช่ กำลังจะถามเลย
ตอนนี้ไม่ใช่บทละครไม่ต้องเล่น <laughs> ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในฉาก
นี่เป็นตัวเองอันนี้เป็นตัวเอง
อ่าไม่มีไม่มีติดต่อเข้ามาเลยเหรอ
คุณหญิงลีต้องถามว่ามีคนติดต่อคุณไปเล่นละครบ้างไหม
เออ
มีค่ะแต่ว่าหญิงลีไม่สะดวกเล่นไม่เป็น
นี่เขาเขาคุยบอกฉัน
ทำไมอ่ะ
หญิงหญิงเล่นไม่เก่งหญิงเล่นไม่เป็น
นะเขาชัดเจนนะ และที่ทำอยู่ตอนนี้ไม่ใช่แสดงละครใช่ไหม
ไม่คือจะบอกว่าละครกับเพลงน่ะ
เออ
เออ
คือบางคนถนัดละคร
เออ
เวลาเขาร้องเพลงเขาก็จะบอกว่าเขาร้องยากเหลือเกิน
อืม
แต่พอหญิงลีร้องเพลงหญิงก็บอกว่าทำไมมันถนัดหรือสะดวกหรือว่ามันร้องง่ายเหลือเกินหรือมีความสุขเหลือเกินแต่ทำไมพอจะไปเล่นละครทำไมมันยากเหลือเกินนี่คือความความคิดของหญิง
อ่า ทำไมอ่ะ เออทำไม
ไม่ฉันว่าเธอเล่นได้อะเธอไปตั้งกำแพงอะไรหญิงไปตั้งกำแพงอะไรหรือ
ลองสักเออ
ค่ะ
เปล่าวะหรือเราไม่ชอบ
คือเป็นความรู้สึกที่แบบว่าหญิงหญิงอาจจะไม่ถนัดอะอย่าอย่าใช้คำว่าไม่ชอบเลยเพราะว่าหญิงชอบดูละครเอา
อืม อืม
อืม
ไม่ถนัดใช่ไหมคะหนึ่งสองสาม
อืมอืม
action เฮ้ยเอาหรือยังพูดอะไรนะก่อนนะเนี่ยมันจะไปอย่างนั้นขี้ลืมเนาะคือบางทีเรากลัวจะไปเป็นภาระให้เพื่อน
อืม อืม
อืม
ถ้ากลัวดุอะไรเงี้ยหญิงจะเตลิดเลยอะกลัวกลัวกลัวเวลาโดนดุโดนแบบทำผิดซีนผิดอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
อืม
แต่ว่าถ้าได้บทบันเทิงรื่นเริงบันเทิงใจโดยไม่กด
เคยเออ
เออ
ถ้าไม่กดดันหนูอาจจะมันไง
แล้ว เรายังคิดเลยว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นเขาเล่นละครเพราะเราได้เห็นน่ะอ่ะนกลำยองก็ไปเห็น
เออ อ่าใช่
เวอร์ชั่นพี่นกลำยองก็เป็นแบบเขานะ character ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ใกล้เคียง
อืม อืม อืม
โอ้ถ้าเกิดมันมี character ที่ส่งมาแล้วมันใกล้เคียงความเป็นตัวคุณมันก็ก็น่าจะพอรับมือ
ก็น่าสนใจ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าหลุดบ้างคำหนึ่งสองคำห้าคำสิบคำก็ไม่เป็นไรมึงมึงสร้างบทใหม่ไปเลยหญิงลี
อืม อืม เอ้ยมัน
เออจริงๆนะเรายังไม่ได้เห็นแขนงนี้จากผู้หญิงคนนี้นะเอ
เออ ใช่
อืมก็กลัวว่าหลุดหลุดเยอะแล้วถ้าหลุดคำสองคำแล้วเขาเขาให้ได้ขอให้มัน
อ
อืม
อยู่ในโครงเรื่องเงี้ยเออหญิงก็กล้าไง
เอ้ยก็มันปกติละครมันก็ประมาณนั้นอยู่แล้วนะเออ
แต่หลอกมันไม่ค่อยยาวมากหรอกอืมละคร
อืม ถ้าให้มีบทน้ำตาหญิงก็จะแบบว่าเดี๋ยวนะ
ไม่ได้
หยุด
เอายาหม่อง
เออมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นไหมอะคือไม่ได้อินไม่เก่งไง
เออ เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อืม ค่อยๆเริ่ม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 ค่อยๆเริ่มเผื่อปีหน้าจะได้เธอจะได้มีอะไรทำมากกว่านี้อีกไง
แต่อย่างหนึ่งเห็นนะคุณก็เป็น commentator ได้นะใช่ป่ะ
เออ
โอ้
ล่าสุดเห็นคุณไปเป็น commentator เหมือนกันนะเพราะอย่างที่เราบอกอะเราอยู่ในยุคศิลปินลูกทุ่งทำได้หลายอย่าง
เออ อ่าถูก
ถูกป่ะ commentator
อืม
เล่นละครโอ้ยอะไรแต่มีอะไรแต่ฉันเห็นหนึ่งบทบาทที่แปลกตาไปเป็นไงคะกับการเป็น
แล้ว เขาจะเขาจะเชื่อถือฉันเหรอเจ๊
เชื่อสิคุณคุณเป็นคนคือการที่เขาเลือก commentator เรามั่นใจว่าเขาต้องเห็นความประสบความสำเร็จคุณถึงจะไปคอมเมนต์เขาได้
อ่าเขาต้องเห็นอะไรในตัวเธอ
แต่ว่าหญิงก็จะคอมเมนต์สไตล์หญิงลีนะ
อืม
อืม
อ่าบางทีก็อาจจะไม่ได้แบบว่า fix มากต้องเป๊ะมากคุณ
อืม
อืม
เอาไหมอะถ้าเอาหญิงลีคุณก็ต้องให้หญิงไปนั่งตรงนั้นเป็นเป็นกรรมการ
อืม
แต่ว่าต้องให้หญิงตามระเบียบการเป๊ะแบบวิชาการหลักมากหญิงก็ไม่ไหวหญิงไม่เก
อืมอืมค่ะ
อืม
่งไม่เก่งไม่เก่งที่จะไปตัดสินใคร
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้เป็นแบบเอ่อทักษะเบื้องต้น
อืม
เงี้ย
ค่ะ
entertain หรือว่าเอ่ออารมณ์เงี้ยหญิงหญิงคิดว่าหญิงทำได้อยู่
อืม
เนาะแล้วแล้วการไปนั่ง entertain อ่ะรู้ไหมว่ากลับมาอีกวันหนึ่งหญิงเป็นยังไง ตาบวมปวดหัวร้องไห้เรื่องราวของผู้มาเข้าแข่งขันน่ะ
เออ
อืม
เราอินมากเราซึ้งเวลาเขาถ่าย
เออ
วี ที อาร์ มาอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเข้าใจ
อืม
โอ้ทำไมสงสารเขาจังเลย
เข้าใจ แล้วเดี๋ยวนี้ก็รายการแบบว่ารายการร้องเพลงก็ต้องดราม่าแบบว่า
เออ เออ เออ
แล้วมันเจ็บปวดมากรู้ไหมว่า
ใช่ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจค่ะ
นะคุณ A คุณ B คุณ C สามคนประกวดกัน
อ่าอ่า
ดิฉันเจ็บปวดมากที่ดิฉันจะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งแล้วก็
เลือกคนโอ้โห
อืม
ตัดอีกคนหนึ่งออกมันมันเจ็บมาก
อ่า
จนแบบอุ๊ยฉันฉันไม่ไหวนะ
อืม
ถ้าเกิดว่ายังยังเครียดกับงานการที่ยังไม่ลงตัวเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้หญิงไปนั่งตรงนั้นเลยมันมันต้องตัดสินใจอะค่ะคุณ
อ่าอ่าอ่า
มันเหนื่อยมากสำหรับการที่จะต้องเลือกให้คนนั้นชนะเลือกให้คนนี้แพ้เว้ยหญิงเหนื่อยมาก
เราชอบในความเป็นตัวตนของเขานะคือต้องบอกว่าความเป็นตัวตนคือไม่ใช่ว่าอะไรเข้ามาฉันก็รับฉันก็รับมันเป็นเรื่องของความรู้สึกด้วยว่าความรู้สึกว่าฉันทำไม่ได้อะ
อืม อืม อืม
อินมากไปหรือเปล่า
อันนี้มันมันไม่ได้เข้าใจเลยนะ
อิน
อืม
เพราะขนาดเราเป็นคนดูอะ
มาก เราร้องไห้ตามเขาอะ
เราเปลี่ยนช่องเลยนะบางทีอะแบบ
อืม
ชีวิตเขามันรันทดขนาดนี้รายการร้องเพลงมันกลายเป็นแบบจุดขายมัน
อืม อืม
แต่ว่าแต่ว่ามันก็เป็นจุดขายให้คนแบบว่า
เปลี่ยนไปแล้วอะ ดูเยอะ
ดูนะ
อืม
ส่งแรงเชียร์
เพราะว่าเรื่องราว โอ้ยหญิงไปรายการ ไปนั่งยังไม่ได้เป็นกรรมการนะไปนั่งให้กำลังใจ
เออ อ่าอ่า
ห้าเทปวันเดียวหญิงร้องไห้ตั้งแต่เทปแรกจนถึงเทปที่ห้าโอเคมีเทปที่สี่ที่หัวเราะหน่อยแต่พอ
เออเออ
ฟีดกลับมาฟีดกลับมาตอนที่เขาเศร้า
อืม
หญิงก็ร้องไห้อีกอ่ะจนหญิงตื่นเช้ามาโอ๊ยทำไมฉันปวดหัวปวดตาบวมหมด
เขาเอาใจเข้าไปอยู่ด้วย
คือเออคือเป็นคนที่ไม่ได้ทำเพราะมันแสดงออกมาเพราะมันเป็นหน้าที่แต่เป็นแสดงออกมาเพราะเป็นตัวตนของเขามากกว่า
ก็เหมือนเวลาที่เราฟังเขาเหมือนหญิงจะเป็นคนเชื่อหนัง
อืม
หนังเนี่ยเขาจะเป็นบทบาทของใครก็แล้วแต่แต่หญิงจะจินตนาการว่าโอเคเธอเล่าว่าเรื่องราวของเธอกำลังเป็นอย่างนี้ฉันก็จินตนาการว่าเธอเป็น
อืม อืม อืม
แล้วเวลาที่คนที่เขามามาร้องเพลงใช่ไหมเขาก็จะเล่าเรื่องราวของเขาชีวิตจริงด้วยนะ
อืม อืม
แล้วพอเรานึกถึงอินตามอ่ะ
อืม
อืม
น้ำตามาเลยน้ำตามาเลย
อืม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เออ
เพราะอย่างนี้หรือเปล่าบรรดาแฟนคลับของหญิงลีเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่หญิงลีอยู่ในเอ่อเพิ่งขึ้นมาเข้าแกรมมี่ใหม่ๆเขาจึงผูกพันกับเราจนถึงทุกวันนี้
ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับแฟนๆที่ที่เข้าใจหญิงบางทีหญิงอาจจะเป็นคนตรงฉะฉานชัดเจนหรือว่าโวกเวกโวยวายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อาใช้คำว่าผงผางดีกว่า
ก็ <laughs> เออโผงผางก็
เออคนคงตรง
เออ
ก็อาจจะด้วยเป็น
ไปตรงมา
เออ
คนที่แบบว่า เหมือนแบบ ศักดิ์ศรีค้ำคอประมาณนั้น
อืมอืม
อืม
นะคะแบบว่า คือทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเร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 าไม่ได้ปลอมนะหรือแต่ถ้าการการสวมบทบาทเป็นนักแสดงก็อีกอย่างนึงสวมบทบาทเป็นนักเอ่อนักร้องบนเวทีก็
อืม
อืม
องค์ลงแบบ
อืม
พวก
อืม
เออเป็นนางพญาอีกแบบนึงอย่างเงี้ยแต่ถ้าบางอย่างที่เราเราไม่ใช่ตัวของตัวเองอย่างเงี้ยเราก็จะเหนื่อย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยแบบฉันขอเป็นตัวของฉันนะใครที่รับได้มากน้อยเท่าไหร่ก็ขอให้เข้าใจนะ
อืม
ยืดหยุ่นยืดหยุ่นกันหน่อยนะอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ย
อืมก็มันเป็นเคล็ดลับส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีแฟนคลับที่เหนียวแน่นมาตลอด
ค่ะก็ยังดีใจที่แฟนๆยัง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 รักแล้วก็ยังแบบเออไม่ได้ทิ้งเราสมมติว่าแฟนคลับของหญิงลีเหนียวแน่นน่ะกลุ่มนึงเงี้ย
อืม
อืม
คนนั้นคนนี้จะไปดูคอนเสิร์ตคนนี้
อืม
ไปดูคอนเสิร์ตคนนู้นหญิงจะไม่งอนใครหญิง
อืม
เออเออเออ
ก็จะบอกแต่ว่าฉันก็จะไปกดไลค์ตามเธอเธอไปดูคอนเสิร์ตใครเหรอสนุกจังเลยก็จะรู้สึกสนุกกับเขา
เออ
เหรอ
เออแล้วก็จะบอกว่านี่ไปดูคอนเสิร์ตคนนั้นคนนี้อ่ะ
เออ
ก็อย่าลืมหญิงลีนะอย่าจะทิ้งหญิง
อืม
อืม
ลี
อืม
เขาก็ยังโอเคเข้าใจหญิงแล้วก็รักรักเราที่เราไม่ได้ไปกีดกันว่าเธอเป็นแฟนคลับฉันเธอจะไปหาคนนั้นไม่ได้
อืม อืม
เออ
คนนี้ไม่ได้ไม่ใช่
อืม
ชัดเจน
อืม
ไม่ได้
ค่ะ
แล้วอย่างนั้นเขาจะกดดันแล้วเขาก็จะเทเราเลย
มันเริ่ม มืดลงเรื่อยๆ
อืม
เขาก็จะไม่กล้ากลับมาหาเราเลยเพราะว่าเขาไปแล้ว
และอย่างที่เราบอกนะว่าช่วงวิกฤตโควิดอ่ะแน่นอนมันก็จะเรื่องของงานจ้างต่างๆถึงมันจะ
จ้า เออ
drop ลงไปเนี่ยพรีเซนเตอร์ที่เราบอกว่าเข้าหาเขาแต่พอสถานการณ์มันเริ่มคลายตัวงานคุณก็เข้ามาเข้ามาจนเราตกใจหนึ่งงานที่เราแปลกตาที่สุด
ว่า อะไร
ไปร้องเพลงบนสายการบิน
เออ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณมันเป็นอีเวนท์ที่แบบเฮ้ยอะไร
เออ ครั้งแรกในเมืองไทยด้วย
แล้วเราก็ได้ดูคลิปที่เขาเอามาลงนะเราก็แบบมันเริ่มจากยังไงคะมีการติดต่อยังไงมาคะ
อืม
ก็คือว่าเพลงหญิงลีเนี่ยก็คือมีมีกระแสไปไปโด่งดังทางเวียดนามทาง
อืม อืม
อ๋อ
ทางจีนมาเลเซียนะคะแล้วก็ทางเกาหลีญี่ปุ่นแล้วทางบอสของสายการบินไทยเวียดเจ็ตเนี่ยก็เหมือนชื่นชอบหญิงลี
อืม อืมอืม อืม
อืมอืม
ถูกไหมคะแล้วก็เลยถ้าจะให้ศิลปินไปร้องเพลงที่จะ
ค่ะ
อืม
เป็นอ่าเป็นไฟเป็นไฟเปิดเปิดเรื่องงามยามดี
ปฐมฤกษ์อืม
อืมอืมอืม
ปฐมฤกษ์ว่าเอออยากได้หญิงลีที่ที่บอสใหญ่ทางผู้บริหารใหญ่
อืม
ชอบอ่ะทีนี้ถามโทรมีการโทรถาม
เออเออเออ
เออ
เออจะไปไหม
คือคุณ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 นึกรูปแบบออกไหมตอนที่เขาติดต่อคุณไปอีเวนต์เนี่ย
ใช่หญิงก็แบบ
คือเป็นตอน
คุณนึก
ร้องยังไง
แรกคิดว่าเป็นอีเวนต์ธรรมดาร้องบนพื้นหรือเปล่า
ใช่ ตอนแรกหญิงก็นึกว่าอ๋อจะทำสกู๊ปกันทำสกู๊ปว่าร้องเครื่องบินจอดอยู่แล้วก็ร้องเหมือนถ่ายหนังใช่ไหม
อ่า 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 อ่า
แต่ทีนี้ก็บอกไม่ไม่พี่หญิงลีพอเครื่องบินสตาร์ทปุ๊บพี่หญิงจะเซอร์ไพรส์ลูกค้า
เออ
เออ
เฮ้ย
ลูกค้าจะยังไม่รู้ว่า
เขาไม่รู้
ลูกค้าที่นั่งอยู่น่ะจะยังไม่รู้ว่ามีศิลปินร้องคือพี่หญิงลี
อ่า เออ
เออ
นะแต่ว่าบอสน่ะรู้แล้วทีนี้ก็จะเก็บภาพนะพี่หญิง
อืม
เออเออเออ
ขอเก็บภาพเอาไปโปรโมทประชาสัมพันธ์หน่อยสายการบินสุวรรณภูมิขอนแก่นเนาะ
ค่ะ
อืม
แล้วหญิงก็โอเคแล้วร้องยังไงก็ไม่มีเครื่องเสียงนะเพราะว่ากฎของสายการบินน่ะไม่ได้ใช้เครื่องเสียงอื่น
เออ
เออ
ก็จะเป็นเครื่องเสียงของอ่าแอร์โฮสเตสนี่แหละ
แอร์ ที่ที่เห็นในโทรศัพท์อ่ะที่ยืนพูดอ่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบนั่น
อ่า
เออ
แหละเนาะ
ไม่แล้วแล้วแล้ว backing track อะ
ไม่ได้เปิดพี่หญิงลีเสียงดังไม่เท่าพี่หญิงลี lip sync เลยเปิดเป็น sound พี่หญิงมา
อ่า
เขาให้หญิงร้องในเปิดเพลงมาแล้วหญิงลีก็ร้องแหกปากตามตามเลย
เออ
อืม
เพราะว่ามันเบาไงคะ เพราะว่าเป็นจะเป็นเสียงร้อง
อืม
เออเออเออ
ถ้าเราร้องสดมันจะไม่สู้ เพราะว่าไมค์อ่ะก็จะไม่ได้มีความดัง
อืม อืม
ถ้าไปร้องแหกมากมันจะแตกลำโพงแตกเขา
อ
อืม
นี่ก็เป็นคนแหกปากอยู่แล้ว
ืม ก็ต้องสดด้นสดเลย
ก็ร้องไปเขาก็เปิดเพลงมาหญิงลีร้องทับพี่หญิงลีร้องทับเลยนะคะ
อืม
แล้วก็เดิน take care ลูกค้า
อืม
เออ
ทุกคนก็ปรบมือ
ตอนออกมาจำหน้าตาเขาแบบความตกใจเบอร์ไหนอะ
ทุกคนเออ ตกใจไหมแบบ
เขาก็มองหญิงนี่มาทำอะไรทรงผม
ใช่ตัวจริงเป้าวะอะไรอย่างงี้ปะ
นี่เขามาทำอะไรเขาจะไปร้องเพลงที่ไหน
อืม
ก็คงคิดว่าหญิงอ่ะจะไปร้องเพลง
จะมาขึ้นเออจะไปเดินทาง
อีกที่หนึ่งแต่ว่าหญิงเหมือนจะมานั่งเครื่องใช่ไหมก็นั่งรถก็นั่งเครื่องไปนู่นนั่นนั่นนั่นปึ๊บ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 ก็เลยไปไปยืนคุยกับทางแอร์โฮสเตสข้างหน้า
อืม
คนผู้โดยสารก็ดูดูว่า นี่เธอจะไปเกี้ยวกาดเหวี่ยงวีนอะไรเขาหรือเปล่าใช่ไหม
เออเออเออ
เราก็แบบทำยังไงหนูต้องกดอะไรก็ไปถามเขาเอาตอนไหนเอาหรือยังจะจบเครื่องจะลงแล้วนะอะไรเงี้ยอ้าวหนึ่งสองสามฮึบ สวัสดีค่ะ ทุกคนก็อะไรหรอเงี้ยแล้วทุกคนก็แบบ
คือในขณะนั้นเองเครื่องบินบินด้วยใช่ไหม
บินอยู่บน
อืม
อืม
ท้องฟ้าอากาศ
เออแล้วเป็นยังไงอะเป็นยังไงคุณโชว์ไปกี่เพลงอะ
เออ
หนึ่งเพลง
อืม
หนึ่งเพลงแล้วก็มีแดนเซอร์ของหญิงลียืนอยู่เต็มลำเครื่องบิน
อืม
ซึ่งหญิงก็เดินไปเดินมาเพื่อที่จะให้แฟนๆที่เขาเซลฟี่อยู่ก็เห็นนะเป็นความแปลกแล้วก็
อืม อืม อืม
เออแปลกอะ
เป็นความ เป็นความภูมิใจนะ แล้วก็เป็นความรู้สึกว่างานของเราไม่จำเป็นจะต้องอยู่บนเวทีเท่านั้นนะ
อืม อืม
อยู่ที่ไหนก็ได้นะคะ
เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งฉันจะได้ขึ้นไปร้องเพลงในที่แปลกๆอย่างบนเครื่องบินหรืออะไรที่มันไม่
ไม่เคย ไม่เคยค่ะ ไม่เคยคิดนะคะ แต่ว่าหญิงลีคิดว่ามันก็มันก็สามารถทำได้นะคะ
อืม
เพราะว่าบางทีมีมีคนโทรมาจ้างหญิงลีผมจะจ้างคุณมาร้องส่วนตัวเอาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
เออหญิงลีก็ส่วนตัวได้
งานเอ็นงานเอ็นงานเอ็น
ส่วนตัวได้ค่ะ ก็ราคาเท่านี้เท่านั้นก็บอกไปแต่ว่าหนูขอเอาทีมงานเข้าไปด้วยนะคะ
อืม
อืม
นะคะอย่างเงี้ยก็มี
ก็มี
แบบ
ก็ห้องเหมือนแบบบ้านส่วนตัว
เออ
อืมงาน
แล้ว
แบบที่มนแคนอย่างนั้นเนี่ย
private อะ
ได้ค่ะ แล้วก็
งาน private
อืม
ใช่ private แต่ก็มีทีมงานของเราอยู่